ค่อยไปตัดก้ามันที่บ้านแล้วกัน
เหรอเออ
เต็มเลย โอ้ย ตัดมือเลย เต็มมือเลย
เออ ใช่
ทำไมมันมีสีสันอ่ะ
ใช่ ดมก่อน ดมก่อน อ่ะ มองหน้า ดม ดมดิ หอมไหม
แม่ดมหน่อย
หอม อ่ะ
แต่ทำไมมัน
ไหนเอย่าได้แล้
เย้ของหนูได้เยอะด้วย
ว เอาเหรอ
ไม่ดิเอางาไม้ออกของก็ได้
อ่ะหยิบเลยค่ะ
เฮ้ยมีอะไรด้วย
เออ
น่ารั
เออ
ก
อยู่ข้างๆก็มีดิอันจูใหญ่เล็ก
เอาขอเด็ดเด็ดอันใหญ่ก่อนมองไม่เห็น
เด็ดเลยเด็ดเลย
อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อน
อู้
คว่ำลงนะ
ใหญ่แท้
หักวางไว้ เอาขาลงเอาขาขึ้นโอ้หนอวางไง
มีปลวกติดมาด้วย เอ้ยเอ้ย เอาเลย
อ่ะ มีกี่ดอก
มีไหมเอาไม้เขี่ยดูสิ
อู้ตาย
ว่ากันไม่ทีมเลย เอาไม้เขี่ยดูสิมีไหม คือง้ามแค่นั้น เอาจิ
เขาโลแม่เขาก็เห็นอยู่
เอาจิ้มจ้ะ
มันเน่าอ่ะ
มันอ่อนแล้ว
มันเน่าอ่ะ
หยิบมา หยิบดีๆ
เห็ดเพิงน้ำอ้อย อุ้ยงามแต่
โอ้ยเห็ดทอง
เห็ดเพลิง เห็ดเพลิงเหรอ
หันหน้ามาหน่อย โชว์ก่อนสิ
เรามาเก็บเห็ดที่ แอล เอ จะได้ว่าหนาโรงเรียนที่ออก เดี๋ยวบอกงี้เนาะ
มันเหมือนเละเลย
อ่ะหยิบค่ะ
มันเหมือนว่ามันจะเละเลยอ่ะ
เย้
อู้
ดูสิ ดูสิ ดูหน่อย ดูหน่อย
หอยทาก
มีหอยทากเหรอ อ่ะโชว์ก่อน
ไปเป็นเพื่อนคู่
อ่ะ อันนี้ก่อนค่ะ อันนี้ก่อนค่ะ
โอ้ สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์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  โชว์ยิ้มสวยด้วยสองอันสามอัน อ่ะมาพอแล้ว
เอาทั้งหมดไปเลย
ไม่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 พอแล้ว พอแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม